สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเอาวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวเหรียญเลื่อนวัดห้วยด้วน นะครับ หรือเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมจัดสร้างโดยหลวงพ่อนะครับดำริจากหลวงพ่อเลยนะสำหรับรุ่นนี้จากหลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะครับผม รุ่นนี้พิธีค่อนข้างดีมากเลยนะครับ แล้วจุดประสงค์ดีมากด้วยนะครับผมตอนแรกผมว่าจะไม่เอาแล้วรุ่นนี้นะว่าจะพอแล้วเอ๊ะเห็นว่าเป็นเลื่อน2เลื่อน2แต่พอดู ใบเอกสารต่างๆอ้าวรุ่นนี้มีการขออนุญาตการจัดสร้างตั้งแต่ปี 2564 แล้วนะครับผมซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นสุดท้าย นะครับผมที่สร้างในวาระ หลวงพ่อได้เลื่อนสมณศักดิ์ช่วงปี 64 นะครับผม ก็รุ่นนี้ก็เป็นบุญใหญ่ อีกรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้ดำริจากหลวงพ่อหลวงพ่อตั้งใจมากเลยนะรุ่นนี้ผมต้องบอกเลยนะรุ่นนี้หลวงพ่อตั้งใจมากปลุกเสกวาระที่1ฟังดีๆนะวาระที่1ปลุกเสกวันที่5ธันวานั่นคือวาระพิธีใหญ่ นะครับ เว้นวาระพิธีใหญ่เลยนะครับ วาระพิธีใหญ่ครั้งที่2วาระที่2นะครับ เป็นวันที่4นะครับ วาระ ที่2นะครับที่เป็นวาระใหญ่คือวันที่4ปลูกเสกพร้อมกับรุ่นชนะจน66แล้วก็วาระแรกของหลวงพ่อสิงห์รุ่นสร้างบารมีนะครับ ปลูกเสกเพียงแค่3รุ่นเท่านั้นวันที่4นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมได้มีการขนย้ายรุ่นที่มีการปลูกเสกก็คือรุ่นชนะจนแล้วก็หลวงพ่อสิงห์นะครับได้มีการเคลื่อนย้ายก็มีอยู่รุ่นนี้ที่ยังคงอยู่ศาลา100 ปีนะครับ รู้ไหม รุ่นนี้นะครับผม หลวงพ่อขึ้นมาปลูกเสกทุกเช้าเลยตั้งแต่วันที่5วันที่6วันที่7วันที่8และวันที่9ซึ่งรุ่นลังธรรมดาเนี้ยกองบุญ ลุ้นเนี่ย แจกจ่ายเมื่อวันที่9หลวงพ่อปลูกเสก ให้ถึงวันที่9เลย นะครับถือว่าท่านเมตตามากนะครับผมปลูกเสกเพียงลำพังนะครับผมปลูกเสกเพียงลำพังนะเท่ากับ กองบุญลังลุ้นจะปลูกเสก7วาระด้วยกัน นะครับแต่นำฤกษ์ยังไม่ออกนะครับนำฤกษ์ออกวันที่11พร้อมถวายเงินให้กับหลวงพ่อนะครับจำนวน10ล้านบาทแล้วหลวงพ่อก็คือจะ มอบให้กับ โรงพยาบาลไผ่สาลีเลยเพื่อซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลนะครับ จะได้สะดวกต่อการรักษาคนไข้นะครับที่ยังต้องการ รักษา นะครับผมต้องการรักษาอยู่นะครับผมยังขาดแคลนอยู่ต้องบอกเลยนะต้องขาดเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยมันต้องมีการชำรุดหรือการเปลี่ยนแปลงตลอด นะครับนี่ถือว่าบุญใหญ่มากเลยนะแล้วได้ข่าวแว่วๆคือ เขาจะหลวงพ่ออ่ะก็คือจะนำเงินไป ทำศูนย์กองปราบให้กับสำนักงานตำรวจด้วย นะ เผื่อใครที่จะต้องการไปร้องเรียนนะแถวนครสวรรค์แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสภ.อะไร นะครับก็คือทำศูนย์ร้องเรียนนะครับผม กองปราบนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะแกะเลยดีกว่านะครับผมนี่ทีเด็ด ทีเด็ด มีหลายท่านนะครับขอเช่าผมไม่ได้ให้ตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยหลายท่านถามว่ามีแถมยกลังไหมผมบอกเลยว่า อาจจะมีแต่ผมไม่ปล่อยผมอาจจะเก็บไว้เองหรืออาจจะตัวนี้อาจจะเป็นกำไรเพราะว่าในลังเนี่ยผมไม่ได้แบบ เอากำไรมากมายเลยนะครับไม่ได้กำไรมากมายจริงๆนะครับ ก็คือเหมือนกันแบบเหมือนร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมเหมือนร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเป็นบุญใหญ่นะอันนี้ดำริจาก หลวงพ่อเลยนะครับรุ่นนี้ตอนแรกผมว่าจะไม่เอามา คือจะไม่เอามาเลยรุ่นนี้นะแต่พอดูจุดประสงค์ปั๊บโอ้โหน่าบูชานะครับน่าบูชาและน่าร่วมทำบุญ นะครับ มา เดี๋ยวขออนุญาตแกะกันเลยดีกว่าสำหรับลังแรกนะครับ จัดส่งวันเสาร์วันที่ 11 มีนาคม 2566 นะทุกท่าน นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะซีลก่อนเลยละกัน นะครับขอให้ได้ลัง ลายเซ็นนะ คลิปนี้ก็จะ ต่อเนื่องเรียวๆเลยนะครับผม จะไม่มีการตกแต่งอะไรมากมายนะสำหรับคลิปนะครับเพราะว่าเป็นคลิปคะเนื้อด้วยทุกอย่างต้องโปร่งใส นะครับ ทุกอย่างต้องทำให้โปร่งใสนะครับนี่ ถุงยังเป็นลายน้ำของ GSPA เลยนะครับผม การันตีโดยคุณป๋องสุพรรณนะครับผม ไปลุ้นกันนะมี5พิมพ์นะ มีพิเศษด้วยมีลุ้นอะไรมากมายอยู่ในลังอ่ะนะครับ มีให้ลุ้นพิเศษมากมายเลยนะ มา ขออนุญาต แกะ อึ๊บ <laughs> ติดนะ มาเดี๋ยวแกะกันเลยนะครับ ลังแรกผมจะทำเป็น EP ที่1นะครับผมส่วนลัง2ผมจะทำเป็น EP ที่2นะ ก็คือ EP ที่2ผมก็จะคะเนื้อลังที่2อันนี้คือ EP ที่1ก็คือคะเนื้อลังที่1นะครับหลังจากจบรีวิวแล้วเดี๋ยวผมจะคะเนื้อเลยนะครับคะเนื้อแล้วก็ติด เลข ติดเลขนะครับแล้วก็จะส่งตาม รายชื่อที่ท่านจองกับผมไว้นะครับ นี่ ผมได้จับรางวัลไปแล้วนะสามารถย้อนดูได้นะครับ คลิปวิดีโอไลฟ์สดนะครับสามารถไปดูได้นะว่าใครได้รางวัลอะไรบ้างนะครับรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับผม มาดู กันนะครับว่าผมจะได้อะไรนะครับมาสาธุนะครับสาธุนะครับสิ่งที่ผมได้ร่วมทำบุญไปครั้งนี้นะครับขอ ให้ได้ลังพลิกชีวิตหรือไม่ก็ได้เหรียญพลิกชีวิต นะครับมา เหรียญแรกกันเลยนะครับมาชมกันครับมาชมกันครับปั๊บโอ้โหเนื้อทองแดงแล้วอะ <laughs> ไม่อยากเปิดแล้ว <laughs> ปั๊บโอ้โห ฝังเพชร เฮ้ย ฝังเพชรนะทุกคน เฮ้ย เหรียญต้นแบบครับโอ้โห 1/1โอ้โหได้ 1/1 อ่ะ เมื่อคืนนี้ผมเห็นเขาตั้งรับเป็นแสนโอ้โห โอ้โห โอ้โหมือสั่น มือสั่นมือสั่นจับกันมือสั่นนะครับโอ้โหได้ฝังเพชรนะครับผม มีแค่หนึ่งเหรียญนะครับผมแบบนี้มีแค่หนึ่งเหรียญ นะครับ มีแค่หนึ่งเหรียญนะเหรียญนี้นะครับเมื่อคืนนี้ เอ๊ะเดี๋ยวอยู่อีกเครื่องนึงเมื่อคืนนี้ผมเห็นใน TikTok นะครับเขาเปิดนะครับได้ฝังเพชรแบบนี้แหละเป็นต้นแบบแต่เขาเป็นได้แบบ แบบนี้ นี่นะครับเขาได้แบบนี้นะมีคนรับเป็นแสนน่ะ เนี่ยแบบเนี้ย นะครับ เป็นพิมพ์อธิษฐานนะครับผมอธิษฐานจิตนะเนี่ย มีคนรับเป็นแสนโอ้โหแล้วผมได้เหรียญต้นแบบเบอร์หนึ่งด้วย อันนี้ โอ้โหสุดอ่ะ โอ้โห ขออนุญาตเก็บก่อนนะเหรียญนี้ผมขออนุญาตเก็บนะครับ โอ้โห มือสั่น โอ้โหได้เหรียญต้นแบบนะครับมีแค่หนึ่งเดียวในโลกนะครับแบบนี้นะมีแค่หนึ่งเดียวในโลกนะครับมา โอ้โหสมกับที่ นั่นเลยนะครับผมสาธุขอให้ได้อีกสักเหรียญนะครับผมได้ทุกๆเหรียญเลยก็ได้นะครับผมหลวงพ่อขอให้หลวงพ่อเมตตาหน่อยนะมา ปั๊บ ปั๊บ ได้ต้นแบบฝังเพชรแล้ว อันนี้คงไม่ใช่เนื้อเงินแล้วนะผมว่าคงไม่ใช่เนื้อเงินแล้วอะจริงๆด้วยไม่ใช่เนื้อเงินแล้ว <laughs> ไม่มีเนื้อเงินโอเคได้ฝังเพชรถือว่าโชคดีสุดๆแล้วนะครับ ฝังเพชรแพงกว่าเนื้อเงินนะโอ้โหเลข11นะครับต่อกรรมการเลข11เนื้อสัตตะนะครับ โอ้โห สวยงามครับผมสวยงามครับ สวยงามครับ โอ้โห สุดกันไป นะครับ ฝังเพชรหนึ่งเดียวในโลกเดี๋ยวให้ดูแว็บหนึ่งนะครับผม ให้ดูแว็บหนึ่ง นี่ โหเมื่อคืนนี้มีคนตั้งรับเป็นแสนน่ะ ผมไม่รู้ว่าจริงหรือโม้ไม่รู้นะ แต่เขาบอกว่ามันมีคนรับอยู่นะครับที่เป็นเหรียญต้นแบบตอก1/1นะครับเขามีคนรับอยู่ นะครับ ขออนุญาตแยกก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำ คลิปวิดีโอรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ได้มาจากนครสวรรค์นะ ลังนี้ได้มาจากนครสวรรค์อ่ะ มา เดี๋ยวจะทำการคะเนื้อเลยนะครับสาธุขอให้ได้เป็น ลังลายเซ็นนะครับผมขอให้ได้เป็นลังลายเซ็นนะ สาธุขอให้ทุกท่านได้แบบเนื้อดีในลังนี้เถิดนะครับผมโอ้โห นี่แหละ นะครับ เอา อ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหไม่มีลายเซ็น ไม่มีลายเซ็นนะครับผมแต่ถ้าเกิดเปิดหัวมาเป็นแถมยกลังต้นแบบอะในลังเนี่ยจะไม่ธรรมดาเพราะเมื่อคืนนี้ผมไปปิดเนื้อนวะหน้ากากทองคำมานะ ผมปิดเกือบปิดมาเกือบหมื่นนะครับ ปิดมาเกือบหมื่น มาเดี๋ยวผมทำการคะเนื้อเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมี EP ที่2อีก อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเทเลยนะครับ อ่ะขาวสะอาด ขาวสะอาด <laughs> โอ้ขาวสะอาดอ่ะจบ ไม่มีลายเซ็นนะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะติดเลขนะครับ เดี๋ยวผมจะติดเลขเดี๋ยวผมจะไปแบบไวๆนะช่วงเวลาช่วงที่ติดเลขเพราะว่าถ้าเกิดว่า รันคลิปไปเรื่อยๆมันค่อนข้างนานนะครับ โอเคไปรับชมกันเลยนะครับผม
พ่อพัดปัดเป่าควำจน เมตตาลูกนี้สักคน แน่เด้อพ่อ การเงินมันติด ชีวิตมันขัด ตอนนี้ลูกท้อ ขอบารมีหลวงพ่อ เป็นแสงธรรมนำใจ เกจิอาจารย์ แห่งเมืองปากน้ำโพ หลวงพ่อพัดปุญญากาโมที่พึ่งทางใจ เป็นบุญอีหลี
โอเคนะครับผมก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ ติดเลขนะครับคะเนื้อแล้วก็ติดเลขนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ อันนี้คือผมไม่ได้เรียงนะเดี๋ยวผมก็คือ จบจากคลิปนี้ปั๊บเดี๋ยวผมก็จะทำการ แพ็คนะครับผมแพ็คตามที่ท่านสั่งไว้เลยนะครับ ถือว่า ทำอย่างโปร่งใสที่สุดนะครับที่ผมจะทำได้นะครับผม ก็จะตามแบบตามคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดู EP ที่2นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเปิดได้เนื้ออะไรนะผมเปิดให้จองแค่2ลังนะครับ ผมเปิดแค่2ลังเท่านั้น นะครับเปิดให้จองแค่2ลังเท่านั้นเพราะว่า ถ้าเป็น3เดี๋ยวมันไม่ไหวนะครับผมไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปแพ็คกว่าจะได้พักผ่อนก็ค่อนข้างจะใช้เวลาน่าจะทั้งคืนนะครับตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วเที่ยงคืนนะครับของวันที่ 11แล้ว นะครับวันที่10ถึงวันที่11แล้ว เช้าวันใหม่แล้วนะครับก็คงอีกนานนะครับ ก็ทำเพื่อทุกท่านนะครับผมที่ ร่วมบุญกันมาที่หลายๆท่านตั้งใจร่วมบุญนะครับผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับผมก็จะทำให้ไวที่สุดเท่าที่ผมทำได้ นะครับ พรุ่งนี้วันที่11ผมก็จะ จัดส่งให้ ทุกท่านนะครับผม ท่านจะได้รับ อย่างเร็วนะครับที่อยู่ใกล้เคียง ปริมณฑลนะครับผมที่อยู่ใกล้เคียงก็จะได้วันที่12กันนะครับจะได้เริ่มรับวันที่12กัน นะครับ อย่างช้านะครับที่อยู่นอกเขตปริมณฑลนะครับที่อยู่ห่างไกลจากผมก็อาจจะได้รับกันวันที่13มีนาคม2566นะครับถ้าเกินหลังจากวันที่13ไปแล้วช่วยโปรดติดต่อหาผมด้วยนะครับผมจะได้ตามให้นะครับจะได้ตามให้นะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะครบ100พอดีนะครับไม่มีเกินไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้น นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ EP นี้ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ